ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับช่างลี่นะครับ วันนี้ผมจะมาคิดราคาข้าวไข่ดาวนะครับ ว่าจะ ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจานนี้จะราคาเท่าไหร่นะครับ หาครับ ข้าวไข่ดาวนะ ข้าวไข่ดาว เดี๋ยวผมจะลองคิดเมนูของผมนะ ข้าวไข่ดาวนี่ประมาณกี่บาท อันนี้เป็นไข่ไข่ไข่ไก่นะ ไก่พิเศษเลยครับ แบบว่าแม่พันธุ์นี่ตัวละเป็นแสน ลูกละสิบบาท นี่นะ เลี้ยงอย่างดีนะครับ อยู่ในคอกมีแอร์ให้ด้วย
Wow.
ใช้ใช้แอร์เปิดให้ไก่ด้วยนะ นี่นะ ลูกละสิบบาท สองลูกก็ยี่สิบบาท นี่นะครับ ข้าวนี้ก็ข้าวพันธุ์ดี นี่นะครับ เนี่ยสั่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้นะข้าว ครับ ปลูกโดยที่ใช้รถ บังคับรีโมทนะครับ เป็นแถวเลยนะตรงเปี้ยเลยรถเขาครับ ต้นก็มีมาตรฐานในการปลูก อ่า ก็ทัพพี ทัพพีละ สิบห้าบาท สองทัพพีก็สามสิบบาท นี่ก็เป็นสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบบาทแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยไอ อะไรนะ ซีอิ๊วขาวนี่นะครับ ซอสซอสซีอิ๊วขาวหยดไปห้าหยดนะครับ ก็สั่งตรงข้ามทะเลมาเลยนะครับซีอิ๊วขาว นี่นะครับ ที่ร้านเขาขายอยู่ขวดหนึ่งก็ประมาณหกร้อยเลยนะครับหกร้อยเยน <laughs> หกร้อยเยนนะครับ พอคิดเป็นบ้านเราก็ขวดหนึ่งก็ประมาณเกือบหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับ นี่นะห้าหยด หยดละห้าบาท เออหยดละสองบาทห้าหยดก็สิบบาท มันเป็นเท่าไหร่แล้วครับสิบยี่สิบ ข้าวอีกสามสิบเป็นห้าสิบ อันนี้อีกสิบหกสิบบาทครับ ไม่ถึงเจ็ดสิบนะ จานนี้ครับ ว่าโอเคครับ